เดี๋ยวมาดูกันว่ามีการข้ามหลังบ้างหรือเปล่าอ่ะตอนนี้นะครับก็ได้ทำการเอ้า สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็อยู่กับ TanThames อีกแล้วนะครับและวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวนะครับเจ้า Brown ไกรทองนะครับหรือว่า Brown ผู้มีอาคมนะครับอาจดูตามชื่อเลยชื่อแรกนะครับก็ร่างแรกเป็น Brown ศิษย์จอมขมังเวทร่าง hyper นะครับก็เป็น Brown ผู้มีวิชาอาคมนะครับแล้วก็ทางด้านล่างเก้าดาวนะครับจะชื่อ Brown พรานจระเข้นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวร่าง hyper max นะครับตามฉบับแบบเกียร์บ้านๆเกียร์แบบคนธรรมดาใช้กันนั่นเองครับก็จะมาดูการใช้งานจริงนะครับกับเกียร์ธรรมดาว่าตัวนี้จะสุดขนาดไหนนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวขอมาพามาดูนะครับ status คร่าวๆของมันก่อนเลยดีกว่านะครับ Brown นะครับอ่าเรียกเรียกว่า Brown ไกรทองแล้วกันอ่า Brown ไกรทองนะครับก็เป็นสายว่องไวนะครับธาตุแสงนะครับแล้วก็ skill แรกนะครับก็เป็น skill buff เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะเพิ่มอัตราการใช้ skill แล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นะครับอ่ะ skill นี้ก็จะมี buff กว้างอยู่ที่สามร้อยสามสิบจุดนะครับผมว่าเป็น skill buff ที่ค่อนข้างจะดีพอใช้ได้ก็คือทำให้ตี skill แม่นแล้วก็ทำให้พรรคพวกนะครับที่เพิ่งออกจากบ้านนะครับวิ่งไปเข้าตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้ skill ได้อย่างแม่นยำนั่นเองครับส่วน skill ที่สองนะครับก็เป็น skill damage ยกเลิกอมตะของศัตรูโจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะ skill นี้ก็มีความกว้างอยู่ที่สามร้อยสามสิบจุดเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ skill ติดตัวของมันนะครับก็เป็นการต้านพลังป้องกันนะครับของสายพลังก็คือพลังป้องกันของสายพลังนะครับก็จะไม่มีผลเอาไว้เจาะแท้งแบบเจาะแท้งเลยอ่ะคล้ายๆกับหนอนแสงนะครับแล้วก็ skill hyper นะครับก็เป็น skill สร้างร่างโคลนนะครับก็คือการปล่อย Ranger หนึ่งครั้งนะครับมีโอกาสที่ Ranger จะออกมาพร้อมกันถึงสองตัวนะครับก็เพิ่มความโกงให้กับ Brown ผู้มีวิชาอาคมนะครับหรือ Brown ไกรทองของเรานั่นเองแล้วก็สามารถอัพเป็นเก้าดาวได้นะอ่ะความสามารถเก้าดาวนะครับก็จะมีสองอันที่ผมมองว่าเด่นๆนะก็คือ last attack กับการต้านการต้านทักษะของธาตุแสงอ่ะการ last attack นะครับก็คือการโจมตีครั้งสุดท้ายก็คือถ้าเกิด Ranger ตัวนี้นะครับตายนะครับก็จะสุ่มติดหนึ่งในสอง skill นี้ขึ้นมาใช้นะครับส่วนการต้านการต้านทักษะของธาตุแสงนะครับก็คือการที่ตัวนี้นะครับ skill damage ใส่ธาตุแสงไปนะครับมีโอกาสที่การต้านทักษะของธาตุแสงนะครับจะไร้ผลนะครับหรือว่าโดน skill ของเจ้าตัวนี้ไปเต็มๆเลยนั่นเองครับแล้วก็จุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือระยะโจมตีนะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบจุดนะครับก็คือโคตรไกลนะครับแบบยืนอยู่หน้าบ้านตัวเองใช่ไหมยิง skill ไปโห ไปโดนหน้าบ้านฝั่งศัตรูเลยอ่ะแล้วก็เรื่องของ cooldown skill นะครับ skill แรกอยู่ที่ สิบสอง วินาทีและ skill สองนะครับ ห้า วินาทีก็คือ damage skill รัวๆเลยนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรูปแบบของ skill กันหน่อยดีกว่า แล้วก็ไปดูความแรงเดี๋ยวไปวัดกันที่ด่านบอสนะครับด่าน สามร้อยเก้าสิบหก นั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูความแรงกันดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะทำผลงานความรุนแรงของ damage skill ได้ประมาณไหนนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านี่เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวขอเปลี่ยนทีมแป๊บสวิตทีมเดี๋ยวรอฝั่งศัตรูนะครับเดินมาด้วยตอนนี้นะครับอ่ะปล่อยมาเลย Brown นะครับก็จะเป็นว่ายน้ำอ่ะ skill hyper มันติดแล้วนะนี่แล้วก็การอันนี้คือการโจมตีธรรมดาก็จะพุ่งเหลาออกไปนะอ่ะปาหอกปาหอก นี่เดี๋ยวรอดูอ่ะโห damage พอใช้ได้อยู่นะ damage พอใช้ได้อะอย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นเกียร์แบบธรรมดาเลยไม่มีการอัปเกรดธาตุใดๆนี่ก็คือความเสียหายจริงนะครับที่ตัวนี้สามารถทำได้นั่นเองครับนี่โอ้โหแต่มันเท่อะนี่ออกมาทำ damage รัวๆเลยนะออกมาทำ damage รัวๆเลยแล้วถ้าเกิดทีมเรานะครับทำการดันระยะได้นะตัวนี้เดี๋ยวพามาดูเลยว่ามันจะยืนค่อนข้างไกลมากๆเลยนะนี่ โอ้โหก็คือสุดจออะสุดจออะสุดจอเลยนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบจุดนี่เห็นไหมเห็นแต่หอกมันขว้างมายังไม่เห็นตัวมันเลยนะครับศัตรูก็ได้โดนจบบ้านไปแล้วอ่ะเดี๋ยวพามาดู skill กันหน่อยดีกว่าว่า skill damage ของมันนะครับจะมีการข้ามหลังบ้างหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันที่ด่านบอสของอันถัดไปก่อนเลยดีกว่าอ่ะนี่ก็คือด่านที่เอาไว้ทดสอบการข้ามนะครับก็คือด่านสี่ร้อยแปดเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะมีการข้ามหลังหรือไม่อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอศัตรูมาประชิดบ้านก่อนนะก็จะเป็นการทดสอบที่ดีได้เลยว่าเจ้า Brown นะครับมันสามารถ โจมตีแบบข้ามได้หรือเปล่าอ่ะศัตรูตอนนี้ก็ค่อยๆทยอยเดินมาแล้วนะอืม เนี่ยรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอศัตรูมาประชิดบ้านเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีการข้ามหลังบ้างหรือเปล่าอ่ะตอนนี้นะครับก็ได้ทำการเอ้าข้ามด้วยนะ skill มีการข้ามนะจะเห็นว่าโอ้โห skill มีการข้ามนะครับตัวหน้าไม่โดนนะครับแต่ว่า damage skill นะครับหล่นไปตัวหลังแล้วนะอ่ะโอ้โหเจ๋งอ่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋งใช้ได้ผมว่ามองว่าใช้ได้เลยผมมองว่าใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวขอโอ้โหมีการข้ามนะเมื่อกี้ถ้าเกิดสมาชิกท่านใดเห็นนะก็จะมีการข้ามอยู่นะครับหนึ่ง step อ่ะข้ามแบบเบาๆนะอ่ะแล้วก็พุ่งโอ้โหยิงออกไปนะครับหน้าบ้านฝั่งศัตรูเลยนี่เรายังไม่เห็นตัวมันนะครับแต่เห็นหอกมันมาแล้วนะครับนี่โอ้โหมันมีการข้ามด้วยใช่ไหมเราขอลองดูใหม่ดิ อันนี้ศัตรูข้างนี่เห็นไหมข้ามชัดเจนเลยนะตัวหน้านะครับไม่โดน damage นะครับแต่ตัวหลังที่เพิ่งเดินออกมาจากบ้านนะครับโดน damage ตายไปแล้วโอ้โห ใช้ได้เลยตัวนี้มีเอลซ่า buff ระยะ skill อีกโอ้โหโคตรเก่งโคตรเก่งโคตรเก่งจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันที่ พี วี พี กันเลยดีกว่าครับอ้โหประกาศสำคัญเรื่องการปรับราคา item อ่ะไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอมาทำการ พี วี พี ก่อนเลยดีกว่าครับตอนนี้นะครับทางเจ้าของ ไอ ดี นะครับก็อยู่ที่ Master สองนะครับเดี๋ยวเราจะพาเขานะครับขึ้น Master หนึ่งกันดีกว่านี่นะครับต่อไปเดี๋ยวเราขอรีหาทีมสักนิดนึงนะครับขอหาทีมที่เหมาะสมอ่ะทีมนี้นะครับผมเดี๋ยวขอลองเอาไปลองทีมหน่อยดีกว่าว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูที่ไกรทองของเราดีกว่านะอ่ะ เดี๋ยวขอปล่อยก่อนขอปล่อยก่อน แล้วก็เปลี่ยนทีม กด auto ไป นี่นะครับไกรทองเราอาติด skill hyper นะจะเห็นว่าน้องไกรทองของเรานะครับออกมาพร้อมกันถึงสองตัวเลยนะอ่ะตอนนี้ทีมของเขาครับก็ทำการ โลอ่ะอมตะนะเราก็ทำการใช้ item โอ้โหเห็นไหมทีมเรานะครับเดินหน้าไปแต่บาวไกรทองของเรานะครับยังอยู่ยิงอยู่หน้าบ้านอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวทำการกดแช่แข็งไปไหนโอ้โห ยิงสุดจอจริงเนี่ยเราดันบ้านฝั่งเขาแล้วแต่ว่าบาวไกรทองของเรานะครับก็ยังยืนอยู่ที่หลังบ้านนะโอ้โหได้อยู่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 เดี๋ยวขอลองรีหาทีมก่อนทีมนี้น่าจะไหวนะเดี๋ยวขอทำการนะครับซื้อขนนกก่อนเลยดีกว่าก็คือสิบขนนกนะ ไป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 ต่อเลยไปต่อเดี๋ยวไปทดสอบทีมอ่ะทีมนี้ผมก็คิดว่าน่าจะไหวนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับอ่ะ ไปเริ่มปล่อยตัวแล้วครับจังหวะนี้เริ่มปล่อยตัวแล้วเบาไกรทองของเราได้ออกมาต่อสู้แล้วนะจังหวะนี้ เบาไกรทองเราอยู่ไหนเนี่ยอ่ะเบาออกมาแล้วนะครับ นี่ก็ทำ damage เรื่อยๆนะเป็นกองหลังที่ดีนะครับเป็นกองหลังที่ดีเลยทีเดียวอ่ะเมื่อกี้นะครับที่น่าจะยืนอยู่ไกลๆก็เพราะว่ามีทางด้านของ buff ของเลมด้วยนะอ่ะตอนนี้นะครับบาวไกรทองก็ยืนทำ damage ชิวๆเลยนะยืนทำ damage ชิวๆอ่ะใช้ item แก้ทางกันไปนะครับนี่โอ้โหใช้ได้อยู่นะ ผมว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับการยืนนะก็ยังยืนได้อยู่แต่ว่า damage นะครับอาจจะวัดยากเพราะว่าหนึ่งด้วยก็คือทีมของเรานะครับอ่าช่วยๆกันยิงมามามาเดี๋ยวผมขอลองหารีทีมต่อเลยดีกว่าอ่ะทีมนี้นะครับมีตัวบิน อ่าทีมนี้นะครับผมก็คิดว่าเราน่าจะไหวนะเดี๋ยวลองไปบวกกันเลยดีกว่าครับนี่เดี๋ยวเราทำการปล่อยทีม A ออกไปก่อนนะจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนทีมนะครับเพื่อเอาบาวไกลทองออกมาตอนนี้นะครับบาวไกลทองก็ได้ทำการออกมาแล้วเอา skill hyper ติดดีนะที่มันออกมาเบิ้ลน่ะโอ้โหผมชอบนะผมชอบตรงมันออกเบิ้ลนี่แหละคือมันแบบ มันคุ้มค่าแร่ที่จ่ายไปนะหกร้อยนะครับแต่ว่า Ranger ออกมาพร้อมกันถึงสองตัวก็เหมือนแบบตัวหนึ่งตัวหนึ่งสามร้อยเองอะแล้วคือแบบ cooldown skill มันไม่ต้องรอได้ไงมันออกมาเลยโอ้โห Brown นะครับก็ทำการปาปาหอกพุ่งเหลาไปนะโอ้โหฝั่งศัตรูนะครับที่เป็นตัวแท้งนะผมก็บอกเลยว่ายืนยากอยู่นะครับเพราะว่าโดน Brown ไกรทองของเรานะครับนี่เกียร์ธรรมดานะครับก็เอามาใช้ได้เลยนะครับอาที่ทางด้านของทีมของอ่าคนที่ให้ผมยืม ไอ ดี มานะครับก็มีใส่โจมตีโดนแน่นอนนะครับอ่ะก็ จะช่วยเสริมนะครับทำให้ Ranger นะครับเก่งขึ้นด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราขอลองรีทีมหาต่อเลยดีกว่าครับว่าทีมไหนนะครับจะเป็นทีมที่เหมาะสมกับทีมเรานั่นเองครับ และตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองโจมตีก่อนเลยดีกว่าว่าเราจะไหวหรือเปล่านะคือด้วยความที่ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะครับก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะเพราะว่า เพราะว่าวันนี้เป็นวันปิดลีก พี วี พี ซะด้วยสิมาเดี๋ยวเราลองสู้เลยดีกว่าว่าเราจะไหวหรือเปล่าตอนนี้ทีมฝั่งเขาก็ลุกมานะทีมฝั่งเราก็โจมตีกลับไปเหมือนกันนะครับนี่ เดี๋ยวขอดูทางด้าน Brown อ่ะ Brown ไกรทองของเราก็ยังทำงานอยู่นะยังทำงานอยู่นะยังไม่ได้อู้งานแต่อย่างใดนะครับตอนนี้ก็ปาหอกพุ่งเหลาใส่ฝั่งศัตรูไปนะตอนนี้เราก็ต้องใช้ไอเทมแก้ทางนะครับเพราะว่าทีมของฝั่งศัตรูนะครับก็ค่อนข้างจะตึงโอ้โห ตัวโคตรหนืด ตัวโคตรหนืดนี่ขนาดกดสองเท่านะสมาชิกนี่ขนาดกดสองเท่านะเดี๋ยวเราต้องรีบทำการจัดการเจสสิก้าแสงนะไม่งั้นทีมเรานะครับก็จะแย่นะแต่ว่านะครับ Brown อนูบิสเรานะครับน่าจะโดน Brown ไกรทองนะครับตีไปอ่ะตอนนี้อ่ะเริ่มเริ่มและเริ่มเริ่มเริ่มสวนสวนได้แล้วเพราะว่าทีมเรานะครับ Brown ไกรทองมีความสามารถในการ อ่ะผลักกระเด็นศัตรูนะทำให้ทีมเรานะครับก็ค่อนข้างจะขึ้นบ้านได้ง่ายนะนี่ตอนนี้เราก็เริ่มจะไปอัดบ้านของฝั่งเขาแล้วแต่ว่าโอ้โหตัวหนืดต้องยอมรับว่าติดแล้วหนืดจริงอ่ะ Brown ไกรทองยิงอยู่หน้าบ้านเรานะครับไปยังหน้าบ้านเขานะ โอเคเก็บชัยชนะได้อยู่นะครับอ่ะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับสำหรับ Brown ไกรทองอ่ะตอนนี้นะครับเรนเจอร์ก็เริ่มปล่อยกลับมาได้แบบปกติแล้วโอเคแล้วเราก็ได้ทำการเก็บชัยชนะไปได้นะผมบอกเลยนะผมเหงื่อตกนะเพราะว่าผมกลัวแพ้เอาตรงๆคือผมกลัวแพ้มากๆเลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อันดับสองร้อยกว่าแล้ว มามามาเดี๋ยวเราขอลองรีหาทีมหน่อยดีกว่าทีมนี้มีแม็กซ์โอ้โหผมไม่อยากจะเจอแบบตัวหนืดและเห็นตามเมื่อกี้แล้วคือแบบโอ้โห จะตายเอานะครับอ่ะทีมนี้นะครับก็เดี๋ยวลองไปจัดการดูเลยดีกว่ามาไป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  เดี๋ยวขอสู้หน่อยขอสู้หน่อยขอสู้หน่อย Brown ไกรทองของเรานะครับก็ได้ทำการออกมาแล้วนะ นี่ยืนยืนได้อยู่นะ สำหรับเกียร์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเกียร์หน่อยดีกว่าว่าใส่ประมาณไหน เป็นเกียร์แบบคนทั่วไปใส่เลยนะครับ ไม่ต้องแบบโหดเหี้ยมอำมหิตแต่อย่างใดนะครับ มี skill โดนแน่นอนนะครับ ก็ยกระดับ Ranger Brown ไกรทองเราได้แล้วระดับหนึ่งนะครับอ่ะตอนนี้เราก็ต้องใช้ item อย่างแม่นยำก่อนนะ เดี๋ยวจะแพ้เอานะครับ นี่อ่ะทีมเราก็เริ่มดันได้แล้ว ตอนนี้ทีมเราก็เริ่มดันได้แล้ว แต่ว่า Brown ไกรทองก็ยังยืนอยู่นะ ฝั่งเขามี buff สะท้อนอะไรหรือเปล่า ทำไมรู้สึกเหมือนว่า Brown ไกรทองเราจะมีอาการตายเกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับ อ่ะเราก็โดน stun ไปด้วยตอนนี้นะครับ Brown ไกรทองก็ยังทำหน้าที่อยู่นะ พอทีมเราดันระยะได้ปุ๊บ Brown ไกรทองนะครับ ผมบอกเลยว่ายิงอยู่ข้างหลังแบบหวานหมูจริงๆครับ เพราะว่าไม่น่าจะมี skill ตัวไหนนะครับที่ยิงมาโดนมันแล้วด้วยระยะการยืนอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ จุดนะอ่ะแล้วเราก็ได้ทำการเก็บชัยชนะไปได้แล้วนะครับ โอ้โห ผมก็ ค่อนข้างจะอยากได้นะ ค่อนข้างจะอยากได้เลยจริงๆอ่ะเดี๋ยวพามาดูทางด้านของเกียร์สักนิดนึงนะครับ เกียร์นะครับก็จะใส่เป็นด้านทางด้านของอาวุธลับของริวโกนะครับ มีพลังโจมตีรวม สี่ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีลด cooldown Ranger สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีอัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะครับ ส่วนช่องกลางนะครับก็เป็นชุดสูทลีโอนาร์ดเลยนะครับ มีทั้งเลือดแล้วก็หลบแล้วก็ต้านนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็เป็นเหล้าโรงเตี๊ยม น่าจะเอามาใส่เพื่อเอาต้าน skill นะครับ แล้วก็พลังอ่ะไม่ใช่พลังเวทโจมตีแต่เป็นลดแร่แทนนะครับอ่ะก็เอามาเป็นทางด้านของต้าน แล้วก็ลดแร่นะ แร่ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ หกร้อย กว่าๆนั่นเองครับอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบบาวตัวนี้นะครับ อยากจะเปิดเลยหรือรอเพิ่มโอกาสก็แล้วแต่สมาชิกเลยนะครับ แต่ผมก็มองว่ามันก็พอใช้งานได้นะอ่ะมีหลายเสียงที่บอกว่าเอ้ยมันปานกลางมีหลายเสียงที่บอกว่ามันเก่งอ่ะสมาชิกต้องลองตัดสินใจกันเอาเองนะ อันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาอย่างที่บอกไม่มีการอัปเกรดธาตุใดๆทั้งสิ้นอ่ะ damage ก็มาจากการที่มัน real ๆของมันจริงๆเลยไม่มีเกียร์แปดดาวที่เพิ่มพลังโจมตีมันแต่อย่างใดนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็วันนี้ TanThames ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย